สวัสดีครับผมอยู่ในช่อง ReStart Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในหน้า Discord ถามว่า Discord เกี่ยวอะไรกับคลิปในวันนี้นะครับ ก็คือผมจะมารีวิว Discord ของ สามศูนย์เจ็ดสี่ นะครับ แล้วก็ ที่มาของคำว่า สามศูนย์เจ็ดสี่ ดียังไงทำไมคนไทยถึงเยอะนะครับ ก็จริงๆเลยเนี่ย สามศูนย์เจ็ดสี่ ก็เป็นเป็นเซิร์ฟที่ที่หลายคนในในการเล่น อาร์ โอ เค เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะรู้นะครับว่าคนไทยค่อนข้างเยอะอ่าณที่นี่นะครับ ก็ส่วนที่เนี่ยในการรบนะครับ ก็ทุก เค ดี เนี่ยก็จะมีการเก็บยอดตาย แล้วก็เกิดยอดคิวก็คือ ดี เค พี นะครับ แล้วก็ พี เค เอส นะครับ ในการเอาไปประมูลอ่ากิจต่างๆ ในเซิร์ฟตามเซิร์ฟที่เขากำหนดนะครับ ก็อันนี้จะมารีวิวก็คือ Discord เนี่ยก็คืออันนี้หน้าหน้านี้เลยมันเป็น Discord ของเซิร์ฟนะครับ ก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีห้องแชทในการคุยกันอ่าเนี่ยอันนี้เขาถ่ายทอดอาร์คเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยได้นะ
แต่แต่เบื้องต้นอะเดี๋ยวพี่ว่าเราต้องตอบถ้าเกิดมูแต่รอมคุยกันไม่จบไม่ไม่คงไม่เสร็จเลย
เอ้ยพี่หนุ่ยไอ้แท่นตรงนี้คืออะไรไอ้หน้า
อ่า โอเค อันนี้ อันนี้คือเข้าไปเขาคุยกันอยู่ก็เข้าไปให้ดูเฉยๆว่าก็มีอย่างนี้แล้วก็ห้องต่างๆก็แยกกันแบบครับกิวนี้กิวนี้ก็คือถ้าเวลาวออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างคนที่จะ on เยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่สิ่งที่จะมาบอกในในวันนี้นะครับ ก็คือเป็นการเช็คคะแนนนี่การเช็คคะแนนการเช็คคะแนนจริงๆเมื่อกี้ผมทำคลิปไปรอบนึงแล้วแต่ว่ามันผมไม่ได้อัดแล้วตัดอ่ะผมเน้นสดไหลเลยอ่ะเน้นสดไหลเลยก็คือเนี่ยครับ อันนี้คืออันนี้คือชื่อผมนะเนี่ยตรงรอเนี่ยก็ถ้าเรายังไม่เคยลงทะเบียนเนี่ย เรามาในช่องเช็คยูนะครับเช็คเช็คเช็คยูดิใช่ไหมแล้วก็คือพิมพ์อ่าถ้าปกติก็คือพิมพ์อ่าอ่าจะมาลิงก์อ่ะผิดแล้วมัวแล้วนะเฮ้ยผมพิมพ์ผิดสักครู่นะผมลอง <laughs> เป็นไงไงอ่าอ่าใช่เนี่ยพิมพ์ลิงก์นี้แม่งหรือสะกดตกภาษาอังกฤษแต่ตอนเด็กแม่งโดดเรียนหนัก โอเค link me นะครับ link me เสร็จ แล้วก็เว้นเว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยรหัสสมมติว่ารหัสเราเลขอะไรไม่รู้หนึ่งห้าแปดแปดห้าสี่ห้าสามเราก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไป แล้วเราก็ส่งส่งไปอย่างเงี้ยครับ แล้ว ทางตัวตัวเครื่องสแกนบอทเนี่ยครับ ก็คือมันก็จะบอกหมดเลยว่าลิงก์ไอ อ่า ไอ ดี ไอ ดี เนี้ยรหัสเนี้ยนะครับ เป็น ไอ ดี ประเภทอะไร ไอ ดี หลัก ไอ ดี ฟาร์มอะไรเงี้ยครับ ก็จะถามเรา เราก็จะตอบไปว่าเป็น ไอ ดี หลักนะครับนำนำหน้าด้วยตัว M นะครับนำหน้าด้วยตัว M ก็คือมันก็จะบันทึกและนึกเสร็จ ในการที่เราจะมาเช็ค อ่า สกอร์ของเรานะครับ ก็เหมือนที่ผมพิมพ์ข้างบนนี้เลย แต่ผมพิมพ์ซ้ำอีกทีนึงก็ได้ อ่า เราก็เห็นว่า my score พิมพ์นี้โอเค พิมพ์ไปปุ๊บ อ่าบอทก็จะส่งมาให้เห็นไหมเหมือนกันบนเลย ก็คือ my score มันก็จะบอกเลยอันแรกนะครับ เลข ไอ ดี อะไร อ่า ชื่ออะไรนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นพลัง พลังตรงนี้คือพลังก่อนเข้านะครับ คือ ยี่สิบแปดจุดเก้า ล้าน ส่วนอันนี้ถัดมาก็จะเป็น พลังที่หายไป นะครับพลังที่ที่ลดที่ลดไป อันนี้ก็ ที สี่ คิว ที สี่ คิว ก็คือ สามล้านหก หกแสน สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เป็นตัวนะครับ เป็นตัวทหารนะครับ ไม่ใช่เป็นยอด kill point ในการที่เรา เขาเรียกไงอะที่ ที่เราหน้าโปรไฟล์งั้นไม่ใช่นะครับ มันเป็นยอด ที่เป็นนับเป็นคนนะครับ เป็นเป็นหนึ่งตัวหนึ่งทหารหนึ่งตัวก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหน่วยนะครับ แล้วก็ ที ห้า คิว หนึ่งล้านสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบสามตายนะครับ dead ก็คือตายตายห้าแสนเจ็ด หมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเก้าตัวนะครับ แล้วก็อันถัดมาเป็น dead power หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือ อันนี้ครับยังไม่ได้บอกรายละเอียดเท่าไหร่นะ แต่ผมผมเดาได้คือว่ามันจะยอดตายเนี่ยจะให้ตายหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพลังของเรานะครับ ก็คือยอดตายของเราเท่าไหร่ควรจะควรอย่างน้อยเราต้องตายหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพลังเรานะครับ แล้วก็ อ่า stage โซนห้าโซนหกก็คือจะแบ่งแบ่ง แบ่งคะแนนโซนห้าโซนหกโซนโซนห้าคือเปิดประตูสี่นะครับ เข้ามาโซนห้าคะแนนหกล้าน แปดหมื่น สี่พันอาจนะครับ แล้วก็ stage ที่สองเป็นโซนหกนะครับโซนหกก็คือเปิดประตูห้าเข้ามาในโซนหกในโซนปัจจุบันที่ที่ที่อยู่นะครับ ก็คือได้คะแนนมาแปด แปดล้านเก้าแสนนะครับ แล้วก็ ดี เค พี score นี่คือคะแนนคะแนนรวมนะครับ ก็เป็น สิบสี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับ แล้วก็ เป็น พี เค เอส อ่าครับ C P P พี เค เอส ก็คือ สี่สิบสี่ล้าน เก้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดอ่ะแล้วก็ถัดมาอ่า พี เค เอส นี่ก็ที่ของเซิร์ฟสามศูนย์เจ็ดสี่เราก็เอาไว้ประมูลในกิจต่างๆนะครับ ในการ ประมูลกิจหัวทองอ่าประมูลกิจ เอ็ม จี อี ก็ใช้คะแนน พี เค เอส เนี่ยครับในการประมูลนะครับ ก็มันมันจะขึ้นอยู่เลยว่าคุณจะได้รางวัลเนี่ยมาจากการที่คุณลบนะครับ ถ้าคุณลบมากคุณได้คะแนนเยอะคุณเอามาประมูล คุณประมูลได้ลำดับที่หนึ่งคุณก็ได้ เอ็ม จี อี ลำดับที่หนึ่งไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะ พลังเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ว่าเงื่อนไขเดียวในการที่คุณจะประมูลแล้วมันจะต้องทำได้ก็คือสมมติถ้าคุณประมูลได้ที่หนึ่งนะครับ คุณก็ต้องทำ พลังขั้นต่ำในการ ใน ในการคุณใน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 เขาเรียกว่าทำให้ทำให้ทำพลังอะไรเรียกว่าไงทำลำดับให้ได้นะครับ ถ้าคุณทำลำดับไม่ได้อย่างเช่นคุณประมูลได้ที่หนึ่งอ่าเขาให้ทำพลังอยู่ที่อ่าทำพลังสิบห้าล้านนะครับทำพลังสิบห้าล้าน แล้วคุณทำไม่ได้ คุณทำได้อยู่แค่แปดล้าน แล้วคุณโดนแซงลำดับก็คือไอ้คะแนนที่ประมูลคุณก็เสียฟรีนะครับ ก็คือคุณก็ต้องประมาณตัวเองด้วยว่าซับหรือเร่งของคุณเนี่ย หรือว่าวางแผนในการทำคะแนนของคุณเนี่ยว่าคุณทำคะแนนของ เอ็ม จี อี เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ ส่วนจริงๆ ถ้าในกฎ เอ็ม จี อี เนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ประมูลล็อกลำดับนะครับ ก็คือจะมีการตั้ง limit ของแต่ละ stage นะครับ ก็ ถ้าจำไม่ผิดพอดีผมเล่นสองเซิร์ฟผมเล่นสองเซิร์ฟผมเลยจำจำสับสน ก็คือถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือ stage ห้าหกเนี่ยคือกิจค่าศุกร์เสาร์เนี่ย จะอั้นไม่เกิน หนึ่งล้านพูดอั้นแม่งอย่าแทงหวย ก็ไม่เกินหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็ stage อื่น จริงๆหนึ่งล้านเกือบทุกวันอ่ะ รวมแล้วเป็นเสร็จก็แล้วแต่ด้วยว่าครับว่าว่าการล็อก เอ็ม จี อี เนี่ยมันไล่มาลำดับสุดท้ายเท่าไหร่แล้วก็อาจจะรวม stage เท่าไหร่ อันนี้ไม่เดี๋ยวไม่พูดเดี๋ยวจะงงแล้วกัน ก็คือถ้าคนย้ายมาก็อาจจะต้องไปทำความรู้ หรือว่ามาฟังกฎระเบียบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ถัดมาจากห้อง พี เอส ก็คือเป็นอัปเดต ใช่ไหมครับอัปเดตอัปเดต Data นะครับ ก็ อัปเดตล่าสุดเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม ถามว่าทำไมอัปเดตวันที่ ยี่สิบห้า คลิปวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยมันเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ก็เพราะว่าอ่าเรามีลบใหญ่จริงๆเนี่ยวันสุดท้ายจริงๆคือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า หลังจาก ยี่สิบห้า ไปเนี่ย มีในการ ปิดประตูเข้าเข้าโซน ห้า ของฝั่ง แปดเจ็ด กับ เจ็ดหก มันก็อาจจะมียอดค่าตรงนั้น แต่ถ้าเขาที่เขาไม่เอามารวมเพราะว่ามันมีการตีฟาร์ม แล้วก็มีการศูนย์บ้านเล็กบ้านน้อยที่ที่เขา ไม่ได้เอาบ้านกลับนะครับ ในในการที่เขาเอาบ้านกลับธงขาดหรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็คือมีการตีฟาร์ม ส่วนใหญ่จะเป็น free farm ตีฟาร์มมันจะเยอะมาก เขาก็เลยผมก็เลยคิดนะคิดว่านะเขาไม่ได้แจ้งแต่ผมคิดว่า ถ้าเอามารวมเนี่ยมันจะเป็นไม่ได้เป็นยอดรบที่แท้จริงเขาก็เลย เอาตัดยอดที่วอใหญ่จนวันที่จบแล้วก็อัปเดตแล้วก็ จบแค่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนอันต่อมาก็คือเป็น สามศูนย์เจ็ดสี่ก็คือเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พี เค เอส เค พี เค หนึ่งผมผมคือศูนย์ศูนย์เพราะว่า ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอน เค หนึ่ง นะครับตอนตอน เค หนึ่ง ผมอยู่ สามศูนย์สามสามนะครับผมเพิ่งย้ายมาใน เค พี เค สอง อ่าครับแล้วก็บรรทัดสุดท้ายเป็น สองร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันเป็น คะแนนของเราว่าเราทำอ่ะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกณฑ์ขั้นต่ำในการทำต่ออ่าต่อ เค พี เค ที่เนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกอร์รวมครับทั้งค่าทั้งค่า ที สี่ ทั้งค่า ที ห้า นะครับ แล้วก็ยอดตายอ่ะรวมกันมันคือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังของของบ้านเรานะครับในในในคะแนนที่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับเขาเรียกว่าขั้นต่ำนะไม่ได้ไม่ได้ว่าสูงสุดหรืออะไรก็คือขั้นต่ำคุณจะต้องผ่านถ้าคุณไม่ผ่านเนี่ย อ่าที่ผมทราบนะครับก็คือเขาจะเชิญออกจาก เค ดี นะครับเพราะว่า เค ดี นี้เขาต้องการคนที่มารบนะครับไม่ไม่ได้ต้องการคนที่มาฟาร์มแต่ว่าถ้าเป็นพ่อค้าที่อ่าพลังน้อยๆนะครับก็คือจะมาฟาร์มขายในใน เค ดี เนี่ยก็ ยังรับอยู่นะครับเพราะว่า พ่อค้าที่นี่ก็ก็พอมีแต่ว่าถ้าจะมาก็เลยก็ติดต่อทีมบริหารหรือติดต่อคิงเข้ามาแล้วกันนะครับเรื่องเรื่องเรื่องกฎของการมาขายฟาร์มมาอะไรเงี้ยก็ คุยกันได้ไม่มีไม่มีปัญหาในตรงนั้น นะครับ ส่วนผมก็ของผมก็คือ สองร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าอัปเดตมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมน่าจะเกิน สองร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเยอะแล้วก็น่าจะ อาจจะมี สุดหลอดอาจจะมีสุดหลอดอาจจะมีสุดหลอดนะก็แต่ว่าไม่แน่ใจก็เขาไม่ได้อัปเดตเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันไม่ได้ติดวอลใหญ่แล้วมันเป็นคะแนนปรับปลายตีฟาร์มมันเป็นคะแนนที่อาจจะเอามาคิดก็อาจจะไม่ถูกต้องแล้วก็ ยอดตายที่อ่ากลับไปที่นี่ก่อนกลับไปนิดนึงก่อนการยอดคิวนะครับเราจะนับของ T ค่าที่ของ ที สี่ กับ ที ห้า เท่านั้นนะครับ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ที่เราไปศูนย์บ้านที่มันโดนติด ที หนึ่ง ที สอง ที สาม มาด้วยเนี่ยไม่ได้นับนะครับแล้วก็มาถึงยอดตายยอดตายของเราเนี่ยเราจะนับ ถ้าคนที่มี ที ห้า นะครับก็คือนับ ที ห้า กับ ที สี่ ก็คือ ยอดตายของทหารธนูลาบม้าสามอย่างนะครับรถเข็นไม่นับนะครับแล้วก็ทหารเนี่ยต้องเป็น ที สี่ กับ ที ห้า ที หนึ่ง ที สอง ที สาม เนี่ยไม่นับนะครับก็ อันเนี้ยเขาก็มีการส่งอัปเดตอ่าของผมก็ เนี่ยครับก็คือจะมีการส่งอัปเดตเลย เหมือนเมื่อกี้ผมพิมพ์ อ่าเหมือนเมื่อกี้ผมพิมพ์เนี่ยครับ question mark H O H ปุ๊บ ระบบก็จะถาม เลข ไอ ดี คุณเลขนี้ใช่ไหมเราก็ตกลงมาตรงนี้แล้วก็ ระบบก็จะบอกว่าให้เรา อัปโหลดนะครับ รูป screenshot ก็คือรูปที่เรา screen cap มาจากใน เค วี เค นะครับ ว่ายอด ตายเท่าไหร่อ่าของผมก็ เป็น ลาบคืนไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ยอดที่ตายนะครับ มันเป็นยอดที่คืนนะครับ คือ สี่หมื่นหก สี่หมื่นหก ก็ตายไปอยู่ที่ประมาณแสนห้ากว่านะครับ แล้วก็ม้าคืนมา เจ็ดหมื่นสอง ก็ตายไป สองแสน สองแสนกว่านะครับ แล้วก็ธนู คืนคืนตอนจบ เค วี เค คืน สองหมื่นหนึ่ง ก็ตี สองหมื่นสอง ก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดหมื่นประมาณเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนี่ยแหละนะครับ ก็คือเป็นยอดตายเขาก็จะไปคำนวณว่าจริงๆยอดที่ตายเนี่ยสามอย่างเนี้ย เราตายไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในตัวเลขข้างหลังเห็นไหมครับมันเขียนว่าห้าแสนแปดแต่ว่าตายจริงๆเนี่ยอันนี้อันนี้แสนกว่าอันนี้สองแสนกว่าก็สี่แสนประมาณสี่แสนกว่าห้าแสนมันจะไม่ได้ห้าแสนแปดเนี่ยห้าแสนแปดมันจะมีรถจะมีพวกรถเข็นที่เราไปขนทรัพย์ไปอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยขนทรัพย์เนี่ยผมเอาทหารออกโดยที่รีบอะครับรีบในการขนอะ เราไม่รู้หรอกว่าติด ที สาม ติด ที สอง ติดอะไรที่มันเราเป็นเศษถามว่าทำไมเรา ถึงมี ที สาม ที สอง ทำไมถึงเราไม่ไม่ไม่สร้างใน ที สี่ ก็เดี๋ยวจะไปอยู่ในคลิปที่ว่าสร้างทหารยังไงในการกิจแต่กิจแต่ละวันอาจจะมีการสร้างทหารนะครับคุณก็ต้องสร้างให้เป็นเพื่อให้ได้ quest รายวันด้วยแล้วคุณจะได้ตัวเร่งหรือได้กุญแจทองได้ของรางวัลที่ที่ตามกิจที่เขา request มาให้เราทำนะครับ อ่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็ส่งรูปไป บอกว่าสแกนเสร็จแล้วก็ตอบเราแล้วก็มีเครื่องหมายถูกอันนี้คือเราเสร็จแล้วก็คือการอัปเดต ยอดตายที่แท้จริงนะครับก็ทุกคนในเซิร์ฟก็จะต้องทำนะครับที่คุณมาลบนะครับถ้าคุณไม่ลบเนี่ย ถ้าคุณไม่ทำคุณลบแล้วคุณไม่ทำคุณอ่ะคุณอาจจะ อ่าถูกปัดตกเรื่องของรางวัลหรือมีกฎลงโทษอะไรเงี้ยอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าคือทุกคนจะต้องมาอัปเดตตัวโปรแกรมนี้เพื่อ จัด rank นะครับแล้วเพื่อที่จะไปรับของรางวัลใน แท่นต่อไปหรือใน อะไรแล้วแต่ที่ที่มันเป็นที่มันเป็นของรางวัลนะครับแล้วก็เป็นการเก็บคะแนนของผู้เล่นแต่ละบุคคลด้วยนะครับส่วนคนที่จะย้ายมาก็อย่างที่บอกกฎระเบียบก็จะมี คร่าวๆก็คือเรื่องการ ลบนะครับเรื่องการลบเนี่ยสำคัญเลยเพราะว่าถ้าคุณมาแล้วคุณไม่ลบเนี่ยคุณโดนเขาเชิญออกคุณไม่ออกเขาก็ศูนย์ ศูนย์ทุนอยู่แล้วแล้วคุณจะมาบอกว่าอ้าวอย่างงู้นอย่างนี้มันก็อาจจะไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าที่ไหนที่ไหนเขาก็มีกฎของเขานะครับก็เราก็ต้องพยายามทำตามกฎเขาแค่นั้นเองนะครับไม่มันไม่ยากกฎไม่ยากคือถ้าคุณเล่นจริงๆถ้าคุณเป็นเล่น สายเล่นจริงๆอ่ะคุณไม่มีปัญหาเรื่อง เรื่องกฎระเบียบแค่ในการลบหรอกครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ โปรแกรมของสาม Discord เอ่อโปรแกรมใน Gitdot ของสามศูนย์เจ็ดสี่ ซึ่ง บอกได้เลยว่า สบายทีมบริหาร แล้วก็สะดวกสำหรับ ผู้เล่นผู้ที่อยู่ใน เค ดี นี้นะครับ สะดวกง่ายต่อการ จัดการข้อมูลนะครับ ก็อันนี้อยู่ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว เข้าไปอยู่ในเกมนิดนึง ในติดหน้าเอาไปนิดนึงนะครับ สักครู่นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมเข้าหน้าเกมก่อนโอเค นี่นะครับ อันนี้ก็คือ ใน เค ดี สามศูนย์เจ็ดสี่ อีกข้อหนึ่งในการที่ ดีเลยนะครับ ก็คือในการเรื่องขอ buff นะครับ ขอ buff เนี่ย เราสามารถขอได้เองได้เลย นะครับ ขอได้เองได้เลยก็คือ เราจะมีโปรแกรมนะครับ อ่า เราก็ออกไปในโปรแกรม ที่ในการขอนะครับ โอเค แล้วก็ กดขอเลย ขอดูแล้วกัน เราพิมพ์พิกัดพิมพ์อะไร อันนี้เดี๋ยวผมไม่ได้บอกรายละเอียดตรงนี้นะ ก็คือเดี๋ยวถ้ามาก็จะก็น่าจะ บอกกันอีกทีหนึ่ง อ่ะแล้วเราเข้าเกมเลย รอแป๊บหนึ่ง แต่พิกัดคุณต้องตรงนะครับ พิกัดคุณต้องตรง ถ้าคุณพิกัดคุณไม่ตรงก็ ขอไม่มานะครับ <laughs> สักครู่หนึ่ง แล้วก็ถ้ามีคิวอ่ะ เราก็ดูคิวตรงนั้นได้นะครับ ว่าของเราเหลือกี่คิวถือเป็นคิวเรา แล้วก็บัฟให้คนละหนึ่งนาทีนะครับ หมดแล้วก็ไปขอใหม่ นานเห็นไหม ยศมาแล้ว เราก็ไปเก็บรูน เราไปเก็บรูนก่อน เราไปขอ แล้วเรามาปุ๊บ เราก็สร้างทหารได้เลย นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ข้อดี ของ สามศูนย์เจ็ดสี่ นะครับ ในในข้อดีของของ เค ดี นี้นะครับ แล้วก็อาจจะ มีกฎระเบียบต่างๆ เล็กๆน้อยๆ ถ้าคนที่จะย้ายเข้ามาหรือ คนที่ ติดตามอยู่ก็ ขอบคุณนะครับ ที่ที่ที่ติดตามเซิร์ฟสูตรสามศูนย์เจ็ดสี่ขอบคุณแทนทีมบริหารเขานะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรคลิปมีอยู่แค่นี้ก็คือมารีวิว การนับคะแนนใน เค วี เค นะครับ ในโปรแกรมใน Discord แล้วก็ นะครับในการขอยศขออะไร ขอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ บาง เค ดี อาจจะติดปัญหาในการขอยศเนี่ย ปัญหาใหญ่เลย คือให้คนให้เนี่ย แล้วมัน มารอคิวนานไม่พอ คนไม่อยู่ วันนี้จะสร้างไม่ได้สร้าง นะครับ มันก็จะเป็นปัญหาตรงนี้ก็นิดหนึ่ง อยู่ประมาณนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ลาตัวคลิปปิดที่คลิปนี้ไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ ฝากสามศูนย์เจ็ดสี่ ไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ